สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวเป็นตัวกระบะ4ประตูนะครับกระบะ4ประตูฟอร์ดเนี่ยนะครับจะมีจำหน่ายเฉพาะเกียร์ออโต้และเป็นตัวยกสูงนะครับแต่มีหลายรุ่นเลยนะฮะ มีทั้งขับ2และขับ4ด้วยนะครับวันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวจะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับสปอร์ตเนี่ยก็จะมีทั้งขับ2ขับ4เนาะตัว สปอร์ตเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เป็นซิงเกิลเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เกียร์ออโต้ฟอร์ดก็จะสามารถเล่นเป็น manual หรือ semi-auto ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์บวกลบได้ที่หัวเกียร์ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ตัวขับ 2 อยู่ที่ 999,000 บาท ขับ 4 จะอยู่ที่ 1,89,000 บาทนะครับ อันนี้ราคายังไม่รวมโปรโมชั่นเนาะนะครับ แต่รถที่มารีวิวในวันนี้จะเป็นตัวขับ 4 นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ มาในตัว สปอร์ตขับ4สีเทานะครับสีที่จะจำหน่ายหลักๆเนี่ยนะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด4สีนะครับก็ขาวเป็นขาวปกตินะครับแล้วก็จะมีสีเทาที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้ามีสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะวันนี้มาในตัวสีเทามาดูครับเดี๋ยวคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกนะครับคันนี้นะครับลูกค้าติดอะคริลิกเรนเจอร์นะครับนี่ที่ฝากระโปรงตัวนี้เป็นอะคริลิกแท้ นะครับอะคริลิกแท้เนี่ย จะมีสีเดียวก็คือสีนี้นะครับ นะแล้วตัวเขาก็จะ ตัวเขาเรียกอะไรนะจะอ้วนกว่านะจะสูงกว่าจะนูนกว่านะครับอะคริลิกแต่งแต่อะคริลิกแต่งเนี่ยมันได้เปรียบเรื่องของ สีสันที่มีให้เลือกมากกว่านะครับชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งได้นะครับ ก็เถิบมาดูที่ตัวกระจังหน้านะครับวันนี้มาในกระจังหน้า Ford ครับนี่เป็น FORD นะครับกระจังหน้า Ford เนี่ย จะมีให้เลือก2สี มีสีดำกับสีเทานะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ครับกับรถรุ่นที่มีกล้องกับไม่มีกล้องนะครับ ก็ แจ้งได้นะครับใส่ตรงได้ทุกรุ่นเลยนะครับนี่เข้มๆแบบนี้นะครับของแท้ตัวนี้ก็รับประกัน Ford เนาะ ก็เถิบมานะครับที่ลูกค้าเลือกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็คือตัวครอบไฟหน้าครับคันนี้ใส่ครอบไฟหน้า Ford แท้เลยนะครับ ครอบไฟหน้า Ford แท้เนี่ยมันจะเป็นตัว C มันจะเป็นตัว C แบบนี้นะเห็นไหมมันจะไม่มีข้างในนะครับมันจะเป็นตัว C แบบนี้จะต่างกับของแต่งนะครับแล้วงานเนี่ยมันจะเป็นผิวแบบเรียกอะไรนะครับผิวเป็นผิวเปลือกส้มนะครับมีความหนาและแข็งแรงนะครับ นะ รถรุ่นนี้ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับไฟหน้านะครับเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมานะฮะ ไฟตัดหมอกนะครับมีมาจากโรงงานเป็น LED นะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับถ้าเกิดเราขับรถแล้วหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะครับ ตัวสปอร์ตนะครับชายกันชนจะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะฮะ มา นี่เน้นอุปกรณ์แท้เลยนะคันนี้นะครับ คิ้วล้อนะครับก็มากับตัวรถนะครับเป็นสีดำด้านเป็นผิวเปลือกส้มแบบนี้นะครับก็ทำให้ดูตัดและดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ Ranger Sport เนี่ยถ้าในกลุ่มนะครับเขาก็จะจัดอยู่นะของทาง Ford จัดกลุ่มอยู่ในเป็นรถที่เป็นเขาเรียกว่ารถ High Series นะเป็นตัว กลุ่มราคาสูงแล้วนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะจริงๆเขาก็แยกแหละนะครับมันเลยทำให้ตัวเนี้ยนะครับ เป็นรถไอตัวโช้คที่มากับตัวรถเนี่ยเป็น monotube แล้วนะครับโช้ค monotube ก็จะเริ่มที่ตัวสปอร์ตเนาะก็จะมีตัว Wildtrak ก็ Stormtrak พวกนี้จะเป็นกลุ่มรถที่ Ford ก็เรียกว่าเป็นกลุ่ม High Series นะครับเป็นกลุ่มที่เป็นตัวสูงนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายคำว่าตัวสูงยังไงเนาะเพราะว่ารถมันยกสูงหมดใช่ป่ะเอาเป็นว่าแบบ ราคาแล้วกันนะครับให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆนะนะครับส่วนตัวที่เป็น Low Series เขาก็จะขายเป็นพวกแบบ XLS XL Plus ใช่ไหมครับแต่ก่อนมันก็จะมี XL ด้วยใช่ไหมครับเขาก็จะแยกไว้อย่างนี้แหละนะครับแต่ตัวนี้เป็นกลุ่มพวก High Series แล้วก็จะมีโช้ค monotube มาอย่างที่ก็บอกนะ ระบบเบรกตัวสปอร์ตนะครับเป็นด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะด้านหลังจะเป็น drum นะครับด้านหลังจะเป็น drum นะตอนนี้ตัวสปอร์ตไม่มีแล้วนะครับที่เป็นดิสเบรก4ล้อมันไม่มีแล้วนะฮะก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้ล้อเดิมนะครับก็เป็นหน้าเงานะครับหรือบางคนเรียก two-tone นะครับขนาด18นิ้ว ยางนะครับก็อันนี้เป็นยางติดรถมาเลยนะสเปคยาง255 65 R18 นะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์เป็นยาง HT ก็ รถที่มาจากโรงงานอะนะครับจะเป็นยาง HT ทั้งหมดแหละยกเว้น Raptor นะครับเพราะว่าพวกนี้เขาเน้นวิ่งบนถนนดำนะครับวิ่งทางเรียบเนาะ แก้มข้างครับก็เป็นครีบระบายความร้อน นะครับตัว กระจกนะครับนี่ก็จะเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับคันนี้ลูกค้าไม่ติดกันสาดเนาะ เบ้ารองมือนะครับเป็นแบบฟิล์มใส นะครับเป็นแบบฟิล์มใสก็กันรอยเล็บรอยเครื่องประดับเนาะผมมีให้เลือกอยู่แล้วนะครับลูกค้าที่ขอข้อเสนอจากทางผมไปผมจะมีให้เลือกคำว่าใสแล้วก็ slash ดำก็เลือกได้ครับจะเป็นพลาสติกดำหรือเป็นฟิล์มใสแบบนี้ มือเปิดนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับมาพร้อมกับระบบ smart key touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้เลยนะครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับ รุ่นสปอร์ตบันไดจะเป็นสีดำ เป็นสีดำแบบนี้ นะ รถเราเติมดีเซล นะครับเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกชนิดเลย เสาสั้นผมใส่แล้วนะครับ แล้วก็ นี่ ติดสติกเกอร์ครับ 4x4 นะครับสติกเกอร์ 4x4 นี่ก็ติดเข้าไปนี่ก็สติกเกอร์แท้นะมันเป็นเหมือนแบบ จริงๆจะเรียกสติกเกอร์ก็ไม่ได้นะมันเป็นเหมือนอะคริลิกอะครับนะครับนี่เป็นแบบนี้ บันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะรุ่นนี้มีมา ด้านหลังครับ ไฟท้ายเป็น LED จะเป็น LED ที่เป็นตัว C นะครับผมจะเรียกว่าไฟท้าย LED แบบ half เพราะว่ามันจะเป็น หลอดครึ่งหนึ่ง LED ครึ่งหนึ่งเนาะก็จะเป็น LED เป็นรูปตัว C แบบนี้นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับแต่ก็สวยครับโคมมันก็จะลมแบบมันไม่ใช่แดงแดงแดงแป๊ดเนาะมันก็จะเป็นแบบลมแบบสีแบบลมลมเข้มๆอยู่แล้วนะ ใส่ครอบไฟท้ายแท้เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ ฝาท้ายนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่3เนาะ แล้วก็ มีกล้องฝั่งที่โลโก้ตัวสปอร์ตมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะเอาจริงๆอะฟอร์ดอะมันมีกล้องฝั่งที่โลโก้ตั้งแต่ XLS เลย นะครับนี่ก็ตัวนี้ก็มีมามีคำว่าสปอร์ตนะครับแล้วก็คันนี้เพิ่มสติกเกอร์เข้าไป นะครับคำว่า Ranger สีดำนะครับให้ดูเข้มเนาะ กันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟ นะครับกันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟแบบนี้ ฝาท้าย Easy Lift นะครับเรียกฝาท้าย Easy Lift เพราะว่าเนี่ยมันมีเหล็ก torsion bar อยู่ตรงนี้นะครับตอนยกฝาท้ายมันเบาดูดิ เบายงนะครับนี่ นะ ก็จะเป็นแบบนี้ คันนี้นะครับ ติด ฝาปิดท้ายกระบะนะครับไฟฟ้าตัวนี้ของ Aerogard นะครับก็ตัวนี้รับประกันศูนย์เนาะ3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เปิดปิดจากตรงนี้ นะครับมีไฟด้วย มีไฟนะครับ liner เราใส่เป็นลอนเรียบอยู่แล้วนะครับ liner เราใส่เป็นลอนเรียบอยู่แล้ว เห็นไหม บางคนบอกว่าติด roller แล้วใส่พวก roll bar เหล็กได้ไหมเนี่ยครับไม่เกี่ยวกันเลย นะ คนละรูคนละล็อกกันเลยนะครับใส่ได้ ด้านหลังมีแอร์หลังครับ มี 12 โวลต์ 180 วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่เนาะก็เป็นเบาะหนังนะครับภายในเป็น two-tone แบบนี้ นี่ใส่ scuff plate นะครับ scuff plate แท้ เบาะ นะครับคนขับปรับ6ทิศทางจะมีตรงนี้สูงต่ำ ผู้โดยสารจะไม่มีสูงต่ำนะผู้โดยสารก็จะเรียกปรับ4ทิศทางนะครับ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางครับขึ้นลงเข้าออกที่สำคัญเลยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมัน นะครับขับง่าย เขาแปรผันน้ำหนักตามความเร็วอยู่แล้วนะเป็น push start ครับที่วางแก้วนะครับเราก็ติดเพิ่มเข้าไปให้นะฮะ ชุดควบคุมกระจกครับเป็นกระจกออโต้ทุกตำแหน่ง มือเปิดเป็นแบบซ่อนแบบนี้นะครับ จอเรือนไมล์เป็น8นิ้ว นะครับจอกลางเป็น10นิ้วครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับ Ford Pass ครับดูตำแหน่งรถสตาร์ทรถดับรถล็อกรถปลดล็อกรถได้นะครับแอร์นะครับตัวนี้เป็นอิสระแยกซ้ายขวาแล้วนะ มี Wireless Charge ครับ USB Type A Type C แล้วก็โหมดการขับขี่นะครับนี่ มีโหมดการขับขี่นะคันนี้มีโหมดการขับขี่ทั้งหมด6โหมดเดี๋ยวผมให้ดู มีโหมดการขับขี่6โหมดนะครับทุกโหมดนะครับตอนเราเข้าเนี่ยเราหมุนนะ แล้วเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับเขาจะไปสั่งกล่องมันจะไปสั่งเห็นไหมสั่งงานนะให้เราขับแบบโคนล่องก็ เปิด diff lock ปิด ESP TCS ให้เลยนะครับเพียงแค่เราหมุนเนี่ย หมุนตัว นี่เห็นปะ drive mode เท่านั้นเองนะครับเนี่ยเราก็ค่อยๆหมุนนะแค่หมุนแค่นี้เองนะครับก็ใช้งานได้แล้วนะครับรถเราขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time เห็นไหม ถ้าขับโหมดปกติจะเป็นขับ2นะครับตอนหมุนเข้าโหมดอื่นเขาก็เป็นขับ4ใช่ไหมครับ4 low ก็มีนะขับง่าย มี โหมดออฟโรดครับ ก็จะมีควบคุมความเร็วลงเขานะครับมีล็อกเฟืองท้ายมาให้เนาะ เรามีระบบ auto start stop ด้วยนะครับเพราะของเราเป็น Euro 5นะครับ เกียร์อัตโนมัติ6 speed เล่น manual ได้นะครับเบรกมือเป็นแบบนี้ กระจกมองหลัง นะครับตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ USB นะ ก็แอร์แบ็ก6ใบครับคันนี้ ก็ท่านใดสนใจนะครับจะแต่งแบบนี้จะเป็นขับ2ขับ4หรือรุ่นไหนก็ได้นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ